无敌小可爱，
大家好，
为你画画，写下我脑袋。
大家好，
我是老师พิก
我是老师ฝน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราเจอกันอีกแล้วกับเหล่าซื้อพริกและเหล่าซื้อ
เหล่าซื้อฝนเองค่ะ
วันนี้เราจะมาต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเราก็เรียนเรื่องผลไม้ไปแล้วใช่ไหมคะ ครั้งนี้เป็นผลไม้เหมือนกัน แต่เป็น EP ที่
สอง
2มันมียังไงบ้างเอ่ยเราซื้อผล
เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่า EP นี้เราจะเรียนชื่อผลไม้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้เราชื่อพริกนำเสนอก่อนเลยเราชื่อฝนเดี๋ยวมานะ
ค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเราซื้อขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะ เพื่อการออกเสียงที่ชัดเจนนะคะจ๊ะเอ๋ค่ะ มาดูที่คำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะคำนี้ผลไม้ชนิดนี้นะคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ยผลไม้ชนิดนี้ชื่อว่าองุ่นในภาษาจีนออกเสียงว่าผูเถาผูเถาผูเถาใจชัวอีเปี้ยนพูดตามเหล่าซื้อนะคะผูเถา
หูเท้า
ผูเถา
หูเท้า
อีกรอบนึงนะคะผูเถา
หูเท้า
เหินป้างค่ะ คราวนี้มาดูคำศัพท์คำต่อไปนะคะเป็นอะไรเอ่ยนั่นก็คือมะละกอค่ะมะละกอภาษาจีนออกเสียงว่ามู่กวามู่กวามู่กวาใจชัวอีเปี้ยนออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะมู่กวา
木瓜
มู่กวา
木瓜
หาวเหินปังคราวนี้คำต่อไปมาดูกันเลยค่ะอู้ผลไม้ชนิดนี้มีหนามแหลมแหลมมันคืออะไรนะมันก็คือทุเรียนนั่นเอง เด็กๆรู้ไหมคะทุเรียนภาษาจีนออกเสียงว่าอะไรเอ่ยทุเรียนในภาษาจีนออกเสียงว่าหลิวเหลียนหลิวเหลียนหลิวเหลียนแปลว่าทุเรียนใจชัวอีเปี้ยนเด็กๆออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะหลิวเหลียน
榴莲
หลิวเหลียน
榴莲
ฮาวเก่งมากๆเลยค่ะคราวนี้เรามาดูคำศัพท์คำต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีกันอีกรอบนึงนะคะ เราชื่อฝนขออนุญาตถอดแมสนะ อ่ะ เมื่อกี้เรียนกับเหล่าซื้อพริกเป็นยังไงบ้างคะ ได้ผลไม้กันกี่อย่างแล้ว3อย่างแล้วใช่ไหมคะ คำศัพท์คำต่อไปคือ เงาะนั่นเองค่ะ เงาะในภาษาจีนเราจะเรียกว่าหงเหมาตัน หงเหมาตัน เราซื้อจะพูดให้ช้าๆอีกทีนะคะหงเหมาตัน再说一遍หงเหมาตัน
หงเหมาตัน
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 หงเหมาตันแปลว่าอะไรคะ
เงาะค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เหินปั้งค่ะ และคำศัพท์คำสุดท้ายของเรานะคะ เด็กๆรู้จักผลไม้ชนิดนี้แน่นอนเลย นั่นก็คือมะพร้าวค่ะ มะพร้าวภาษาจีนจะออกเสียงว่าเย่จือ เย่จือ เย่จือ再说一遍นะคะ พูดตามเราซื้อนะ เย่จือ
椰子
เย่จือ
椰子
เย่จือ
椰子
ใช่ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย เย่จือคืออะไรนะ มะพร้าวใช่เลยค่ะ เก่งมากเลย ตบมือให้ตัวเองด้วย
จ๊ะเอ๋ยังไงกันบ้างคะ เรียนคำศัพท์ผลไม้สนุกไหมเอ่ย
สนุกค่ะ
สนุกแล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ใจจ
ใจเจียน
ี
有时很乖乖，有时有点坏，最爱耍宝儿耍无赖，讨人厌的小坏坏。我是无敌的无敌的小可爱，有时调皮，有时候也很乖，爱哭爱笑，演技最厉害，惹人爱的小乖乖。我是无敌的无敌的小可爱，有时很乖乖，有时有点坏，最爱耍宝儿耍无赖，讨人厌的小坏坏。我是无敌的无敌的小可爱，有时调皮，有时候也很乖，爱哭爱笑，演技最厉害，惹人爱的小乖乖，惹人爱的小乖乖。我是无敌小可爱。